สวัสดีครับที่นี่เป็นด่านแม่สายนะครับท่าขี้เหล็กนะครับ ที่ตรงข้างหลังผมนี้นั้นช่วงนี้ด่านปิดนะครับ อุณหภูมิกำลังดี วันนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับค่อนข้างหนาวพอสมควรนะครับ แต่สภาพชายแดนนั้นเงียบเหงาดีนะครับ ช่วงนี้มาตรการโควิดนะครับ บรรยากาศโดยรอบ ใครมาก็เอาเสื้อกันหนาวติดมาด้วยนะครับสวัสดีครับ